อัปเดตล่าสุดที่พักริมน้ำที่สระบุรี ตอนนี้น้ำมาใสปิ๊งแล้วทุกคน น้ำเย็นๆนี่แหละดินแดนสวรรค์ของสายชิล วันนี้เราอยู่กันที่ชะอมแคมปิ้ง แก่งคอยสระบุรีค่ะทุกคน น้ำเย็นจนอยากแช่ตัวทั้งวัน เป็นที่พักริมน้ำที่สายแคมป์ตัวจริงต้องมา ที่พักที่นี่เป็นบ้านแอร์ริมธาร
เปิดประตูหน้าบ้านก็เจอน้ำแบบนี้
เดินสามก้าวก็ลงเล่นได้เลย
เตียงที่นี่เขานุ่มใหญ่แล้วก็สบายมาก สิ่งอำนวยความสะดวกที่นี่ก็มีครบ
เด็ดที่สุดก็คือกินหมูกระทะกับวิวหน้าบ้านแบบนี้เลย กินไปเล่นน้ำไปบอกเลยบรรยากาศชิลมาก
วิวดีธรรมชาติขนาดนี้ใครจะไปรู้กับเงินมาแค่คนละพันนิดๆ บางทีความสุขก็ไม่ต้องจ่ายแพง
ได้บรรยากาศปังๆ นอนฟังเสียงน้ำไหล
มันคุ้มกับที่จ่ายไปมาก
ชอบบรรยากาศที่นี่สงบแล้วก็ส่วนตัว
นั่งมองวิวหน้าบ้านทั้งวันแบบนี้ก็ไม่เบื่อ
ทั้งหมดที่พูดมานี่อยู่แค่สองชั่วโมงจากกรุงเทพ
มาแช่น้ำเย็นๆฟังเสียงลำธาร
นอนบ้านแอร์ริมน้ำใครเล็งอยู่รีบจองเลยนะทุกคน
ใคร ตอนนี้น้ำมาบรรยากาศฟินเลย
ที่นี่บอกเลยว่าเต็มไวมากมาพักบรรยากาศชิลๆที่สระบุรี
ตาม
ที่ชะอมแคมปิ้งกันทุกคน